พี่น้อง ข่อยตกจม
ว่ามันสิไปน้ำหมาตัวนั้น ไปไปดูโบ้ไปไปดูโบ้กันไป เราไปดูไอ้โบ้กัน เอาเก่งเก่งเก่ง ไป ดูโบ้ดูโบ้ดูโบ้ ดูโบ้ดูโบ้กันดูโบ้กันไปเที่ยวทุ่งนา นานๆมาเที่ยวทุ่งนาต้องไปดูไอ้โบ้กูน่ะมันแนมเหรอไอ้โบ้น่ะ
ใส่วะ
นั่นดิ
โอ้
Hi. มามาแขนตรวจไปไปดูไอ้โบ้กัน โบ้ โอ้ยหมาจูงคนมาที่นี่บ้าน บ้านหมาจูงคนโอ้ย มันสิไปหาบักกันนั่น ไอ้นั่นพี่แม่บักโบ้อยู่พี่แม่ลูก ตายแล้วหมาตัวนั้นอยากเล่นน้ำ เออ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 หากูสิพี่เด็ก หากูที่ยัง
แม่คอยใส่เสื้อแดง
ตั้งเสียแดง
บ่ไปไกลเด้อ
ผมเกี่ยวดอกเสื้อแดงน่ะ
บ่เกี่ยวหยังมือน่ะมันไล่อยู่
เกี่ยวว้ายมันมาแล้ว
เอ้
เฮ้ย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  เอาเอาบัตรมันใส่มันตื่นเสียแดงอีหลีบัตร มันมาแล้ว
อย่าย่งไปดีแล้วเด้อ
เออหวานเนาะ บัตร
นี่เสื้อแดงนี่ นี่แม่อย่าย่งออกมาแม่ ขาแห้งบ่ดี ดึงมาดึงมาดึงมาเดี๋ยวแลนมาเดี๋ยวก็แลนบ่ทันอีก
ไปมาเอาแล้ว
เบิ่งบักกันนั้น เขาสิสวนมึงแน่น่ะ
มันกับบ่ยอมเด้ อ้วนกล้วยมันกับบ่ยอมโอ้ยจะเป็นหม่นไปทั่วที่
เอ้ยผ้าหมุนไปทั่วละโอ้ย นี่นี่เล่นกับไอ้นี่นี่ไอ้ดำนี่
คือไม่อยู่ห่วงอย่างนี้อยู่ขั้วมันโอ้ยนี่ดีเบิ้ล
เล่นกับไอ้ดำนี่
เกือบเฮาอยู่นี่หมดเลย
เออ
แต่ว่าเฮาน่ะบ่มีเกือบใส่
พูดเลย
โอ้โดนใจไอ้ยก
A few moments later.
ว่าไงมันนี่
อ่าทำความสะอาดล้างตีนให้หมา
อันจะเป็นยูทูบเบอร์ แต่ว่าปล่อยให้ช่อง dead air บ่ปากบ่เว้า
เฮ้ยก็เว่าบ่ใครเก่งเนาะ
เอาล้างตีน
เอาเข้าไป
บ่
นี่ดำๆมันดิ
อันนี้ดำๆมันมันถือสีเด้อพี่น้องนี่
เออ <laughs>
สีถือมันยอมสีบักข้าวเหนียวมันดื้อโพดดื้อเลี้ยพูดอ่ะโอ้ยเกิดเป็นเมื่อได้ล่างตาขาเห็นไหม แต่ศาสตร์ก่อนต้องใส่เป็นหนีบุญคุณมัน เนาะแม่นบ่ล่ะ
แม่นแม่นแม่น
ว้าย อาปากเซเวอยู่บัดนี้
เอาสะบัดน้ำออกมานี่ซิดออก
สะบัดสะบัดสะบัด
ซิดออก
มันบ่ยอมมันเห็นแมว ต้องพามันกลับแล้ว เห็นแมวก็บ่ได้เห็นควายก็บ่ได้แมวตัวนั้นก็บ่ยอมคือกันที่บ้านละเบิ่ง
เอาสิไปสวบมันเนาะ
มาเร็วกลับบ้านกันเร็ว
บักบักบักอ้วนครับ
ผู้ใดเป็นผู้ขับ
อ้วนครับไปเก็บอุ้มมาเอง
ลูกอ้วนครับแม่เป็นผู้ไทย
แม่ขึ้นก่อน